วันนี้นะครับ Sararif มาเดินกับเด็กๆนะครับ มาที่งานหลังคลอง สิบ วันสุดท้าย ข้างหน้าเนี่ยก็พอดีบ้านส่วนตัวก็อยู่ซอยเลิศปัญญาอยู่ละก็อยู่ตลาดเก่าเลยไม่ต้องหาที่จอดอะไรมากนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในอ่ะมีอะไรกันบ้าง แล้วเราจะได้ชุดรายอกันหรือเปล่าครับเนี่ยข้างหลังเข้ามากันครับ ก็ประตูทางเข้านะครับ เนี่ยก็จะเป็นทางเข้าของซอยเลิศปัญญา ที่จอดรถอะไรก็จอดกันระหว่างทางกันตรงนี้ครับ นี่นะครับ ก็เวลาสามทุ่มคนก็เริ่มเยอะกันแล้วนะครับ ร้านอะไรก็มีหลากหลายเลย ร้านนาฬิกาก็มีนะครับ นาฬิกาหลากหลาย กอปิยอผ้าละหมาดสยาดอผ้าถุงอะไรก็มีนะครับ แบรนด์แบรนด์ทั้งนั้นเลย ชุดอาบายาผู้หญิง ก็มีเยอะเลยนะครับ โอ้ส่วนไอเนี้ยชุดเด็กๆก็ดูสวยเนาะแนวมาลายู ส่วนโซนตรงนี้นะครับ เดินมาตรงสะพานดำก็จะเป็นโซนของกินเยอะเลย ก็โซนอาหารก็จะมีพวกขนมเบื้อง ก็จะมีเกี๊ยวยักษ์นะครับ แนวเนื้อย่างก็มี หรือถ้าเป็นน้ำผลไม้พวกน้ำมะพร้าวน้ำลำไยก็มี ร้านลูกชิ้นเองก็มีหลากหลาย ขนมปังนึ่งหน้าต่างๆ ไก่อบโอ่งเมี่ยงปลาเผา หรือถ้าใครสายอาหารญี่ปุ่นซูชิก็มี ก็จริงๆโซนอาหารก็มีหลากหลายเนาะ ก็มีหลายบูธเลยเหมือนกัน ใครแบบสายกินเนี่ยโซนเนี่ยเหมาะเลย นี่ก็จะสิ้นสุดทางของโซนอาหารแล้วนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นสะพานดำละ ก็รอบๆก็ไม่มีร้านแล้วนะครับ ก็หลักๆงานหลังคลองก็มีประมาณนี้นะครับ ก็จะมีอยู่สองโซนก็คือโซนที่เป็นเครื่องแต่งกายแล้วก็โซนที่เป็นอาหารนะครับ ก็ใครมางานนี้ได้อะไรกันบ้าง คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ส่วน Sararif ก็ได้ของกินแล้วก็ได้หมวกกอปิยอครับอันหนึ่ง